สู่จังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนแห่งตำนานล้านนาที่ยิ่งใหญ่ ในค่ำคืนนี้จาก สี่สิบ สาวงาม จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะกลับไปพร้อมกับตำแหน่งอันทรงเกียรติ ในการประกวดที่สร้างสรรค์ที่สุดของสยามประเทศ และนี่คือนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณจัดหนักเจ้า
อนุนิชาพร สุขปิยะลอยวัฒนานนทบุรี
กิติศักดิ์ครอบแสงรัตน์เจียงไฮ้เจ้า
ปิ่นแก้วหน้าใหม่คำเจียงใหม่เจ้า
ธัญพรเขียวสวัยสุพรรณบุรี
ภูสันนิสาชมดวงเชียงใหม่
พงศักดิ์คำพิและแม่ฮ่องสอน
นีนาชัยเนตรลำปาง
ไม้แก้วสิงแก้วฟูเชียงใหม่
นภัสวรรณจันดีนครราชสีมา
กัทวาโสภาพันธ์เชียงใหม่
สรุตาแผนสิงห์นครสวรรค์
การระวีศรีตระพันธ์สุพรรณบุรี
เมวดีแก้วกังดงเชียงใหม่
พระใสใจสั่งมาลำปาง
พิมนิพาเดชกุลราชบุรี
ศิวพุทธศิริบุตรร้อยเอ็ด
ณดาสเตลล่าพรหมทานร้อยเอ็ด
ไพรินจันทาเจสันลำพาง
กนิตาทิมันตาพิจิตร
โคโรซินีนาระบาดไกลกรุงเทพมหานคร
เอลินกาวีเชียงใหม่
ลูซี่ตัดตอนยอมแม่ฮ่องสอน
ทิพเกสรเกศชาติอุปโยคินกรุงเทพมหานคร
ชนิดศรีอาจสกลนคร
วรนิฐาแก้วงามเมืองลำปาง
โจอี้คณาคมชนะเพชรบูรณ์
สุรัชยานันท์ฟ้อนเฝือลำพูน
จิรสิตาลิมพากรกุลภูเก็ต
โชติกาจีนาทองลำพูนค่ะ
พนกรแก้วกันจะสุโขทัย
ลูกโซ่ลภัสดลสุทิพย์ธีรภูวดลเชียงใหม่
อเล็กซานดราแห่งกีนครราชสีมา
กัณรันเดชพิมุกพะเยา
ชลิตาแก้วงามเมืองเชียงใหม่
พันนิพาณธรรมราชน่าน
ฟาร่านริศลาซื่อตรงขอนแก่น
วรัญญาวงปัญญาเชียงใหม่